อาสาวกยวหัง
อาสาขยวหัง
โหตุ ปัจจุบันกาเล
ปัจจุบันกาลี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยินดีในทาน
ยินดีในทาน
ทานให้ของ
ทานให้ของ
ขอจงได้สำเร็จ
ขอจงได้สำเร็จ
อาสาวะไข
อาสวะไข
สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งขนองสันดา
แห่ง
น
สันดาน
นิพพานา
นิพพานา
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
อิมานิ
อิมานิ
มายังมันเต
มายังมันเต
สีลวันตัสสะ
สีลวันตัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุมันเต
สาธุมันเต
วันโต
สีลวันโต
มานิ
มานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องบิณฑบา
เครื่องบิณฑบาต
ต ข้าวกับภัตตาหา
ข้าวกับภัตตาหาร
ร ต้นกระปะพฤกษ์
ต้นกระปะพฤกษ์
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
กับของของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เพื่อให้เป็นประโยชน์
เพื่อให้เป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กาลนานเทอ
กาลนานเทอญ
อิทังเมธานัง
อิทังเมธานัง
มาตาปิตุนัง
มาตาปิตุนัง
เวทนาโหตุ
เวทนาโหตุ
ผลศีลผลทา
ผลศีลผลทาน
น ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ให้ทานในวันนี้
ได้ให้ทานในวันนี้
ขอแผ่ผลอุทิศ
ขอแผ่ผลอุทิศ
ไปให้แก่
ไปให้แก่
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ตาบุตรี
บุตตาบุตรี
เพื่อนสารสัตว์น้อยใหญ่
เพื่อนสัตว์น้อยใหญ่
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
ยากรุงพลี
พระภูมิพาลี
นางพระธรณี
นางพระธรณี
นางพระคงคา
นางพระคงคา
พระยายมราช
พระยายมราช
นายอริยบาล
นายอริยบาล
เจ้าจตุโลกบาลทั้งสี่
เจ้าจตุโลกบาลทั้งสี่
สี่บุพามา
พระอามา
สันตาตุมหาราชิกา
สันตาตุมหาราชิกา
เบื้องแต่พรหมโลกลงมา เบื้องต่ำตั้งแต่อเวจีขึ้นมา จนถึงพรหมโลก
จนถึงพรหมโลก
โดยรอบ
โดยรอบ
ขอบจักรวาล อนันตจักรวาล
อนันตจักรวาล
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุ
ขอให้พ้นจาก
กข์ ท่านทั้งหลาย ถ้าได้รับความสุขแล้ว
ได้รับความสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ด้วยเดชะผลบุญ
ด้วยเดชะผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้ไป
ที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้ไป
ขอให้เป็นอุปานิสัย
จงเป็นอุปนิสัย
เป็นปัจจัย
ปัจจัย
กระทำให้แจ้
กระทำให้แจ้ง
ง ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
มาข้างหน้าโนนเถิ
ข้างหน้านู้นเถิด
ด สาธุ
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 อนุโมทามิ สัพเพปมาเทนะ อาวาสตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมานุโนปันเต สัพเพปมาเทนะ อาวาสตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมานุโนปันเต สัพเพปมาเทนะ อาวาสตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมานุโนปันเต
ลุก มันจะก้นลุกก่อน
มาวัดนะคะ
โอ้ยเหนื่อย แต่ที่สถานใช้ได้กัน
นั่งข้าวเดียวก็พอ
ทำว่าจะนั่งท้านี่สิ
นั่งพลิกไปกับนั่ง
เบอร์แล้ว วันนี้สิพริก เราเจ็บตาเรา
เจ็บ
โตกับนางอ่อนไป
ทางบกปวด
คือบุเห็นนางอ่อน
บุญไปนั่นเจ็บ
แล้วมันทั่ว ยังไปมาแต่โรงพยาบาล ถ้ามัน เมื่อกี้นี่มันว่าเขาว่ามันไปอัน เช็คมันกับโอน เที่ยแล้วนี่มือขวด ก็ใจกิน อยู่คนกินน้ำลายเลยจะไปนานี่ นี่ละห้าขวด
ขอหน้าพรก่อน อะไร
ยัง อาบน้ำรับพรนะคะ
เป็นแต่มียวง ไม่ยกเป็นเพียง
เอา พากันอันนั้นแต่ก่อนเนาะ เธอมารับไว้จังผาวะ เอาไว้จังผา ทางแต่ก่อนเออฮะวันนั้นเราพรแต่ก่อนเนาะอ่าวันนี้สมบูรณ์ อ่าพอเสร็จแล้วก็จังได้แจกอาหารเลย เอาแม่เอาแม่ห้าแก้วน้ำแม่เอามา เอออาก่อนนะเราพรแต่ก่อนวันนี้สมบูรณ์ กุศลอาขอธุขออนุโมทนาบุญนำเด้อ อ่าออกตนญาติโยมพ่อลุงแม่ป้า มีจิตใจ กตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณทั้งหลายเออเอาลงสรุป เออหมดเอาได้การเมื่อแล้วบอก เอาไหม เออ เอาตั้งใจเด้อก่อนนำที่ส่วนบุญ มันทอดมันถึงพ่อแม่ผู้ล่วงลับหายตายไปมารับเอาเด้อส่วนบุญสุกุศล ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวะเมวะเอโตทินังเปตานังอุปกปเต เอเจตังบะเจตังตุมหังกิปะเมวะสมิยตุสเปปเรนตุสังฆปา จันโดมนาระโส ยะธามณิโยติระโส ยะถา สัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขิเท อายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติ อายุวันโน สุขัง ภารัง ก่อนนำไปที่เสื้อบุญตุกุศลเด้อ เอ มินาปุญญากาเมนะอุปัชฌายากุณุตระอาจาริโยปะการะจามาตาปิตาตายาตากาปิยามามัง สุริโยจันติมารัญญาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชาอินทาจตุโรกาปราชาเทวตายาโมมิตังมนุสัญญามาชันดาเวริกาปิจาสเปสตา สุขีโหตุปุญญานิปากาตานิเมสุขังยาเตเวดังเดตุขีปังปะเปทวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาโอเดเสนาจังเกมาอังสุระเบเทวาตันโหปดานาเสนานังเกสันตาเนเหนาธรรมายาวานิปานาโตมามังนาสันตุสัพพดาเยวายาชาชาโตภเวภเวโอโจจิตังสติปัญญาสัลเลโควริยัมเหนามัลลาลบันตุโนกาสังกาชนจาวริเยสุเมบุทธาเดมหาวโรนาโทธรรมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธ จาสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมาดุขาปตาจานิดุขาพยาปตาจานิพยาโสกาปตาจานิโสกาโหตุสเปมิปานิโนเอตาวตาจาเม สัมปดังบุญญาสัมปดังสัพเพเทวาอนุโมทันโต อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภรวัฏโก วันวัฏโก สุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาเปเวนาสันตุจเตสสะสยเสถิทานังโราทังโสทิงภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโพคังโวเทจะยาสวาสตวัน สาจะอายุจะเชวเศรษฐีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทา โสทิภวันตุเต ยะสดานิตุมเหกาลังมยาธา สาธุอนุโมทนาเออ มือแรงทำให้เฮวานออกมาจำศีล อาโน เอ๊ะ นะมาไปพระสวดมนต์นำกันมือแรง มันวาง อัน อันนั้นเลยเด้ออันนี้มาไหมมาประเคนครูบาเนี่ยเอาไปแจกเลยเขาเล่นเนี่ย เขาเล่นเนี่ยเคนเลย
เออสู่ฟ้าเมียเด้อกินข้าวกินน้ำสิคืน
เออ อย่าครูบาเว้าผู้เดียวแล้วเอา เอามาประเคนนะประเคน เออเคนเดี๋ยวให้ประเคน อันนั้นนะอันนี้
ข้าวชีก่อน
สาธุ
โยยจะลา มันอยู่คนเดียว
เออนะคือ เบ เบวัดเบจุง เอา เนี่ยไม่สิ ใบยายเพื่อกระเจาะเลยเราประเคนแล้วแหละ พรกระเฮือแล้วเรียบร้อยเอาไปเดี๋ยวไปยกประเคน ยกไปเลย เออเออยายเลยเสื้อกระเจาะเด้ออย่าฟ้าวมือเด้ออ่าเสื้อกระเจาะเอาไป เออ เออผู้แต่งพาเข้ากระแตงเอาผู้แต่งพาเข้ากระแตงอ่ะ
เออ พี่นะมองมันกว้างพี่นะ มา เอาไปไว้เดี๋ยวเรา เอาไปไว้ไหมนะ อันนั้นนะภาพ อันนี้เสียบมันนะ คือตรงไหนพี่พี่ก็ไปทั้งเจ๊ทั้งพี่ ไปทั้งเจ๊ พูด เป็นเลย ก็เลยบวชปะ
ไปเอาเขาจะบดท่าเอาเขาจะเน้นบดไปท่าอ่าพยาพาไป เขาไว้แล้วไม่ได้เอาเอากับฟ้าเลย
เอาไปเรียก
โอ้ยเอานมมากินสักกล่องเลย
กระตา
ได้แล้ว
ปากอะไรให้ลูกลาสักหน่อย
เอาไหม
กระตามาไหม
เออน่ะรถ
เออ มันจังไม่ได้อันนั้น เออมันยอนะ
ยอมันนะ
อะไรแม่
แล้วแม่ อะ ไอเน็ตตัวนะมาแม่มาตะกอน
เอาแล้วแม่
แม่
เออ
โจ๊ะ
ได้หลายก็พัน
ได้หลายก็พันบาทนี่
ไม่พันหัว เป็นแจรถจะ เฮ้ยมืนตาเดี๋ยวได้ หัวคอขนาดนั้น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเองเพราะว่าสาวเรา
สาวลาวทำอะไรสาวลาวสาวลาว
ว่าสาวลาวอ่ะ แต่งตัวกะคือนี่แหละ
ลูกนี่พวกบ่เห็นถึง เปลือรถคือเปลือบัด
รถตัน
เมียบ่ได้ป้าคุณ
ค่อยเว้าอยู่ อย่าจอดเลิกหลายจอดทางพุ้นเดี๋ยววะ
ยูถอยออกไปซะก่อนซาเล้งเกิน
อันแม่แก้วตกอ้าวทุกคนเราจะกลับบ้านกันแล้วขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ คนช่วยกลับแล้ว ขี่มอไซค์มานะคะ บ๊ายบาย